สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคการใช้งานโปรแกรม PowerPoint ง่ายๆนะครับ สมมติว่าเราเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับแล้วก็มาที่งานนำเสนอเปล่านะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราต้องการจะทำสื่อการสอนนะครับในที่นี้ผมจะเอาข้อความ2กรอบนี้ออกนะครับก็จะมาที่เค้าโครง แล้วก็ว่างเปล่านะครับ กรณีที่เรามีข้อมูลหรือว่ามีรูปภาพหลายๆรูปนะครับและต้องการจะนำไปลงกับหลายๆสไลด์นะครับโดยให้มันลงไปแยกสไลด์ไปเลยนะครับมีวิธีการทำยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำตามเทคนิคนี้นะครับเวลาเรานำรูปเข้ามานะครับสมมติว่าเราไปที่เมนูแทรกเมนูแทรกรูปภาพนะครับ จากอุปกรณ์นี้นะครับ เสร็จแล้วสมมติว่าเรามีรูปภาพเยอะๆแบบนี้นะครับเราไปเลือกมาทั้งหมดนะฮะ มีทั้งหมด7รูปกดแทรกนะครับ เนี่ยพอกดแทรกแล้วมันก็มารวมกันอยู่ที่สไลด์เดียวนะครับมันไม่แยกไปทีละสไลด์นะครับจุดประสงค์ของเราคือเราต้องการจะให้มัน1รูปต่อ1สไลด์แยกไปเลยอย่างเงี้ยนะครับเราจะมีเทคนิคยังไงใน PowerPoint นะครับ ขอลบออกกันนะครับ ขอเริ่มใหม่นะครับ วิธีการอยู่ตรงนี้นะครับมาที่เมนูแทรกนะครับ แต่เราจะไม่แทรกเป็นรูปภาพอย่างนี้นะครับ ให้เรามาทำเป็นแทรกอัลบั้มรูปนะครับคือตรงนี้นะครับคลิกไปที่แทรกอัลบั้มรูปอย่างนี้นะครับ มันก็จะเกิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราเลือกไฟล์นะครับไฟล์รูปของเรานะครับเราคลิกไปที่ไฟล์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาเลือกรูปทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ Ctrl A หรือกดตัวแรกก็ชิปไว้ เลือกทั้งหมด จากนั้นกดแทรกนะครับ พอกดแทรกเสร็จนะครับเราก็จะเห็นนะครับ สไลด์ของเรามาปรากฏอยู่ตรงนี้แล้วนะครับมีทั้งหมด7ภาพนะครับ จากนั้นก็นะครับจริงๆเราสามารถที่จะเลือกนะครับเลือกเอาเฉพาะภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้ข้ามก็ได้นะครับถ้าเราจะเลือกเอาเฉพาะภาพอย่างนี้นะครับ ไม่เอาภาพนี้เอาภาพนี้นะครับแต่ถ้านะครับเราจะเอาทั้งหมดเลยนะครับเราก็กดสร้างได้เลยครับกดสร้างนะครับ พอกดสร้างเสร็จเห็นไหมครับภาพก็จะลงมาที่สไลด์นะครับมันจะแยกลงมาที่สไลด์ทุกสไลด์เลยนะครับภาพละ1สไลด์นะครับ จากนั้นนะครับในสไลด์แรกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสไลด์หลักหรือว่าสไลด์ title หรือว่า intro ของภาพทั้งหมด นะถ้าเราไม่เอาเราก็ลบสไลด์ทิ้งนะครับหรือเราจะใช้เป็น intro แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับไปเลือกกรณีที่ใช้ แนวคิดการออกแบบนะครับซึ่งจะเป็น 2013 2016 2019 ขึ้นนะครับ ถ้า 2007 2010 จะไม่มีนะครับเทคนิคการออกแบบตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนฟอนต์ ให้มันสวยงามนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มาเปลี่ยนฟอนต์ให้มันสวยงามนะครับ และเราก็จะได้นะครับภาพแต่ละสไลด์นะครับ แยกไปตามแต่ละสไลด์นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะสร้างงานนะครับ สร้างสื่อการเรียนการสอนของเราได้ง่ายนั่นเองนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ เทคนิคนะครับในการแยกรูปนะครับ ออกไป อยู่ในแต่ละสไลด์ง่าย ๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ